ได้เวลาย่อยข่าวสงครามรัสเซียยูเครนนะคะวันนี้พี่หว่องแล้วก็ปุ้มเนี่ยเราอยากจะคุยกันในเรื่องของการเจรจาครั้งที่ 4 ซึ่งบางคนบอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ผลเลยระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกับยูเครน
มี แต่ว่าไม่มีก็ไม่ได้มีฮะเพียงแต่ว่า
พี่หว่องคิดว่ายังมีอยู่
มันตกลงเรื่องสำคัญไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องหยุดยิง
อืม ค่ะ
นะเรื่องหยุดสงครามอ่ะ
อืม
นี่คือเรื่องใหญ่ใช่ไหมเป้าหมายคือทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่ในประเทศไทยหรือว่าประเทศทั่วโลกนะก็อยากจะให้หยุดสงครามเพราะเราเดือดร้อนกันมากใช่ไหมจากสงครามครั้งนี้โดยเฉพาะยิ่งราคาน้ำมันแพงข้าวของแพงมันเป็นวิกฤตซ้ำวิกฤตอ่ะที่เราเรียกกันใช่ไหมก็วิกฤตก็คือโรคระบาดยังไม่หายเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มาเจอสงครามอีก
มาเจอสงครามอีกเดือดร้อนโดยเฉพาะคนที่ อายุ 70-80 ที่เขาเผชิญกับสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมคนวัยนั้นเนี่ยจะเล่าปู่ย่าตายายของเรานะเขาจะเล่าให้ฟังได้ดีว่าเผชิญภาวะข้าวยากหมากแพงขนาดไหน
อืม ลำบากยังไงอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสงครามใหญ่เนี่ยตอนนี้มันสงครามอยู่ในประเทศยูเครนประเทศเดียวแต่ใครจะไปรู้อ่ะสักวันมันเกิดขยายตัวใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม
กลายเป็นสงครามใหญ่เป็นสงครามโลก
อืม
เดือดร้อนไปอีกเป็น10 ปีนะฮะ
อ้าวงั้นแสดงว่าการเจรจาครั้งที่ 4เนี่ยถือว่าเป็นการเจรจาแบบระดับสูงจริงจังครั้งแรกเลยนะคะพี่หว่องใช่ไหมคะแต่
ใช่ฮะระดับสูงมากระดับรัฐมนตรีต่างประเทศกำหนดนโยบายได้อ่ะ
แสดงว่า อ๋อ ทั่วโลกเนี่ยก็คือหวังอยากจะเห็นผลในทางที่ดีแต่มันกลายเป็นแบบนี้พี่หว่องมองยังไง
ใช่ ผมว่าการเจรจามันไม่ง่ายๆโดยเฉพาะยิ่งประเทศตุรกีที่เขาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะฮะเขาบอกว่ามันไม่ใช่
อืม
miracle นะที่คุณประชุมทีเดียว <laughs> แล้วจะสามารถตกลงกันได้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะ
ไม่ใช่แบบ เออ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นอย่างนั้น
ใช่เพราะเราเห็นว่าสงครามเราอย่างสงครามเวียดนามเจรจากันเป็น10 ปีนะ
โอ้โห
สงครามเวียดนามที่อเมริกาเข้ามารบในเวียดนามเหนือเวียดนามใต้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหวังว่ามันเจรจาทีเดียวแล้วจะสามารถตกลงกันได้โดยเฉพาะยิ่งมันเกิดภาวะสงครามไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เป็นการเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่คนระดับสูงของเขาเนี่ยมานั่งโต๊ะเจรจากันไม่ได้วันนี้ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็คงจะหาจุดร่วมกันได้
อืม อืม
ในการเจรจาครั้งต่อๆไปซึ่งทั้งคู่ก็บอกว่ายินดี
อา
นะที่จะคุยกันต่อ เนี่ยนะ ฝ่ายรัสเซีย
ค่ะ
ยื่นข้อเสนอความต้องการของเขา
อืม
นะว่าจะยอมแพ้หรือไม่ยอมแพ้
คือต้องบอกว่ายูเครนเนี่ยต้อง surrender ต้องยอมแพ้ยอมจำนนอย่างเดียว
ยอมแพ้ แล้วมีรายละเอียดนะ 2-3 ข้อยอมแพ้คืออะไรทำไงที่ยอมแพ้คุกเข่าอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ อืม ก็ไม่ใช่
เซเลนสกี้เขาบอกนะเขายืนตาย
อืม นี่โอ้โฮ
ตายทั้งยืนนะดีกว่าคุกเข่าขอชีวิตนะคุณคิดดูดิ
เนี่ยพี่หว่อง คือเซเลนสกี้เนี่ยได้ใจมากด้วยแบบความเป็นเราไม่ได้พูดถึงบทบาทนักแสดงนะไม่ใช่นะ
ใช่ อาจารย์
นี่พูดถึงบทบาทผู้นำของเซเลนสกี้นะว่าหลายต่อหลายอย่างได้ใจอ่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมแพ้ไง
ค่ะ
รัสเซียบอกว่ายอมแพ้ของคุณนะแล้วจะต้องทำไงนะเขาก็บอกยอมแพ้หนึ่งคือ ทหารต้องวางอาวุธปล
วางอาวุธทั้งหมด
ดอาวุธ
ค่ะ
อันที่สองไปแก้รัฐธรรมนูญของประเทศยูเครนแก้รัฐธรรมนูญเลยนะว่าประเทศของคุณจะต้องเป็นกลาง
อ๋อ
คุณดูเนี่ยใหญ่ไหม
neutral position ของเขาอ่ะ
เป็นกลางต้องไม่ไปเข้ากับยุโรป ต้องไม่อยู่เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปต้องไม่เข้ากับนาโต้นะสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือซึ่งเป็นสนธิสัญญาความร่วมมือทางทหารเห็นไหมเขาต้องการเนี่ย
ค่ะ อืม
3-4 ประเด็นเนี่ย
อืม
นะ ยูเครนบอกว่าอันแรกเลยนะ surrender ไม่มี
Ukraine has not surrender, does not surrender and will not surrender
ใช่ ใช่ดิ
ไม่ยอมแพ้ในทุกวิถีทางในทุกอย่างยังไงก็ไม่ยอม
ไม่เค ยยอมแพ้ไม่มีวันยอมแพ้
นี่คือรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนและจะไม่ยอมแพ้
และจะไม่ยอมแพ้เห็นไหมเขายืนยันนะเขาไม่ยอมแพ้
ค่ะ
แต่คุณเนี่ยรัสเซียเขาก็บอกของผมนะความต้องการผม
อืม
คุณต้องหยุดยิง
อืม
หยุดรบ
อืม
นะแล้วก็ถอดทหารออกไป และคล้ายๆว่าถ้าหยุดรบหยุดยิงค่อยมาเลยเจรจากันใหม่
ค่ะ
ในรายละเอียดเรื่องอื่นๆว่าจะทำไงกันต่อ
อืม
รัสเซียก็บอกว่าฉันไม่ได้รบในประเทศคุณนะฉันเข้ามาปฏิบัติการพิเศษ
อืม ใช้คำว่าปฏิบัติการพิเศษแทน
Special Operation
ค่ะ
เห็นไหมแล้วเข้ามาเพื่อที่จะต้องการจัดการบางสิ่งบางอย่างในประเทศนี้ ที่เขาถือว่า ยูเครนกับรัสเซียเราเป็นพวกเดียวกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
อ๋อ โอ้โหสมัยไหนแล้ว
เห็นไหม
ที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยนายรารอฟเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ยังไงเราก็ยังพร้อมถ้าเกิดว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับทางเซเลนสกี้เนี่ยได้มีโอกาสคุยกัน
ใช่ อ่าฮะ เพราะเขาพูดอยู่ประโยคหนึ่งนะ
อืม
ทางยูเครนบอกว่ารู้สึกดูแล้วเนี่ยทางลาล็อกมาคราวนี้เนี่ยไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ
อ๋อ
นะต้องฟังคนตัดสินใจอยู่ที่มอสโก
อยู่ที่รัสเซีย อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณว่ามันจะเป็นใครอ่ะ
อ้าวก็
เพราะฉะนั้นลาล็อกก็ต้องกลับไปบอกกับรัสเซียก็คงบอกปูตินนั่นแหละ
ค่ะ อืม
หรือบอกกลุ่มที่ว่าที่ฝรั่งเรียกว่าโอลิการ์อ่ะ
ค่ะ
นะพวกกลุ่มพวกมหาเศรษฐีมีอำนาจอยู่ในรัสเซียที่อยู่แวดล้อมปูตินอยู่ในขณะนี้
อืม ค่ะ
ใช่ไหมกลุ่มพวกนั้นเนี่ยกลุ่มอำนาจอยู่
อืม
การตัดสินใจจะอยู่กลุ่มพวกนั้น
อ
ก็คือืว่าแล้วเราก็จะท่านนี้เป็น
ม
messenger คราวนี้นะเอา
ค่ะ เป็นคนส่งสาร
ความต้องการคราวนี้แล้วก็กลับไปบอกมอสโกว่าเขาต้องการแบบนี้ดีเราจะ
อืม
ยังไงกันต่อไปเห็นก็บอกว่าการคุยครั้งนี้นะมีการคุยถึงขนาดว่าถ้าหากว่าแนวโน้มดีนะก็จะจัดให้
อืม
เซเลนสกี้ พบกับปูตินเลย
นี่ไงเออเปิดทางตรงนี้ไว้
เห็นไหม ก็เป็นมันระดับรัฐมนตรีแล้วมันก็ต้องไปถึงระดับนั้นได้ถ้าหากว่ามีแนวทางที่จะตกลงกันได้ไง
อืม
ตอนนี้นะ ลักษณะก็คล้ายๆกับว่าสองประเทศเนี่ยดำน้ำแข่งกัน
ใครอึดกว่ากันเหรอคะ
ใช่รัสเซียก็ถือว่าใช่ไหมเขามีแสนยานุภาพ
ค่ะ
ทั้งกองทัพอากาศทั้งจรวดเพราะเขาถล่มอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมแสนยานุภาพเนี่ยเขาเหนือกว่ายูเครน
อืม อืม
แต่ยูเครนก็อาศัยว่าใจสู้
อืม
พลเมืองสู้
อืม
นะผู้นำสู้
มี backup หนุนหลังประเทศใหญ่ๆโตๆ
นี่ไง ก็อยู่ที่ว่าใครจะอึดกว่ากัน <laughs> ใช่ไหม้
โอ
จะยอมตายคาน้ำหรือว่ายอมแพ้ก็คือต้องโผล่ขึ้นมาหายใจ นะอยู่ตรงนี้แหละ
อ้าวเดี๋ยวดูนะ
วัดใจกัน
วัดใจกันการเจรจาต่อไปเนี่ยพี่หว่องคิดว่าน่าจะมีเร็วๆนี้ไหมคะ
อาจจะไม่เร็วแต่การเจรจาระดับล่างที่เจรจากันที่บริเวณชายแดนเนี่ยอาจจะมีต่อไปอาจจะถี่กว่านี้
อืม เพราะว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียก็บอกว่าถ้าเกิดมีเนี่ยผมก็
ครับ
prefer นะอยากจะได้การคุยเหมือนที่เบลารุสน่ะแบบนั้นลักษณะนั้นก็ได้อันนั้นคือเป็นการเจรจาแบบในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าฮะ ในพื้นที่ นะครับทางนั้นเนี่ยเจรจาว่าแล้วเนี่ยเขาตกลงในเรื่องเกี่ยวกับการหยุดยิงเปิดเส้นทางที่เรียกว่า corridor เปิดเส้นทางมนุษยธรรม
ค่ะ อืม
ให้คนหลบหนีให้สามารถส่งข้าวของนะมาช่วยคนที่ติดอยู่ตามที่ต่างๆที่ถูกรัสเซีย
อืม ค่ะ อืม
ถล่มนะเห็นไหมเขาก็พอไปได้นะประชุมกันได้เป็นพื้นที่ไป
อืม พี่หว่อง
ตรงนี้ก็ยังแงกกันอยู่
สงสัยอีกอย่างหนึ่งว่าแบบนี้เนี่ย ที่รัสเซียบอกว่าเนี่ยยื่นข้อเสนอแบบนี้ต้องการแบบนี้แล้วยูเครนบอกก็ไม่ได้ไม่มันไม่ใช่ว่ารัสเซียเนี่ยต้องการจะโชว์
ครับ
power ความแข็งขืนของประเทศตัวเองไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะ ต้องการแสดงจุดยืนว่าไม่ฉันไม่ยอมฉันผมก็จะเป็นอย่างนี้แล้วถือโอกาสว่าเจรจาบนโต๊ะครั้งที่ 4
คือ อันดับต้นๆเนี่ยมันต้องไม่ยอมนะ
ทั่วโลกดูจะได้เห็นว่ารัสเซียไม่ยอมง่ายๆ
คือ การเจรจาเนี่ยหลักการอันดับแรกเขาก็ต้องเรียกให้มากที่สุด ขอให้มากที่สุด
เรียกข้อเสนอไป
ก็คุณดูดิให้คุณยอมแพ้คุกเข่ายอมแพ้ใช่ป่ะยอมแพ้ยอมวางอาวุธแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมทำตามเขามันก็ต้องดูนะว่า
ยอมจำนนเลย
รัสเซียคุณคิดว่าคุณขอความต้องการคุณเนี่ยมากเกินไปหรือไม่อาจจะมากเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยพูดนะ
อืม ค่ะ
ว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดนี้นะเขาต้องการให้ทางยูเครนเนี่ย
อืม
นะ หนึ่งต้องไม่เข้ากับนาโต้
อืม
ใช่ไหมก่อนหน้านี้นะรู้สึกว่าปูตินพูดด้วยซ้ำไปนะฮะ
ค่ะ ที่ข้อเสนอ4 ข้อแล้วป่ะพี่หง
หนึ่ง ไม่พูด surrender นะฮะไม่ใช้คำว่า surrender surrender นี่เสียศักดิ์ศรีมาก
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคุกเข่ายอมแพ้เนี่ยเสียศักดิ์ศรีมากก็คือหนึ่งคุณจะต้องไม่เข้านาโต้ซึ่งเซเลนสกี้ก็บอกว่า
อืม
โอเคตอนนี้ผมไม่เข้าก็ไม่เข้า
เขาตรงนี้บอกไปแล้วบอกไปแล้วอืม
ยอมได้เห็นไหมเห็นไหม จริงๆว่าแล้วได้แล้วนะ
เออเนาะ
เพราะรับปากแล้วต่อมาก็คือว่า เรื่องพวกจังหวัดที่อยู่ในบริเวณชายแดนที่เมื่อก่อนนี้เป็นเขตของพวกต้องการแบ่งแยกดินแดน
ค่ะ ที่ เป็นรัฐอิสระอืม
3ชื่อ ไครเมีย
ค่ะ
ลูฮัง โดเนส
ค่ะ
3จังหวัดอะพูดง่ายๆ 3จังหวัดเนี่ยอยู่บริเวณชายแดนกับรัสเซีย
อ่าอ่า ค่ะ
เขาต้องการให้ยูเครนรับรอง
อืม
ว่าไอ้3จังหวัดเนี่ยจะต้องไม่อยู่กับคุณ
แยกตัวเป็นรัฐอิสระได้
แยกเป็นรัฐอิสระเลยก็พูดง่ายเสียดินแดนอ่ะ
อืม อ๋อ
เห็นไหมขอให้คุณรับรองตรงนี้ยอมเสียดินแดนส่วนนี้เพราะรัสเซียถือว่าดินแดนนี้เหมือนกับเป็นฉนวนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
กันรัสเซียจากทางยุโรปตะวันตก
อืม
ใช่ไหม 3-4 จังหวัดเนี่ยพื้นที่เยอะนะ
อืม
ตรงนี้ก็พูดง่ายยอมเสียดินแดนหรือไม่
ค่ะ อืม
แทนที่จะเสียทั้งประเทศ นะเสียดินแดนชายแดน
อืม
ให้กับประเทศเกิดใหม่
ค่ะ
เห็นไหมฮะ แต่มาวันนี้พอโต๊ะเจรจาใหญ่ระดับรัฐมนตรีไม่พูดถึงส่วนนี้
อืม
ใช่ไหม
เปลี่ยนข้อเสนอไป
ผมแค่ เข้าใจว่าเป็น โวหารนะเป็นโวหารที่เขาใช้ในการประชุมเจรจาระดับนี้มากกว่า เข้าใจไหมเป็นโวหารว่า
ไม่เข้าใจครับพี่หมวกเป็นโวหารยังไงคะ
โวหารไงโวหารว่าเห็นไหม
เป็นแค่คำพูดเหรอหรือว่า
เห็นไหมฮะที่ไม่คุณต้องเข้าใจอันหนึ่งว่าที่ผ่านมารบมา15 วันนะ
ค่ะ
พูดง่ายรัสเซียเสียฟอร์ม การรบครั้งนี้รบมา15
อืม
วัน
ยังยึดกรุงเคียฟไม่ได
ยังยึดอะไรเขา
้
ยูเครนโอ้โหสู้อย่างเหนียวแน่นมาก
อืมอืม
ตอนแรกเขาบอกว่ารัสเซียคาดเอาไว้อย่างนี้นะว่ารบวันหรือว่า2 วันแรกเนี่ย คนยูเครนจะต้องลุกขึ้นมาเอาดอกไม้มาให้กับรถถัง รัสเซีย
เขาอ๋อเหรอเขามองอยากจะเห็นภาพอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยคนออกมาโอ้รัสเซียมาปลดปล่อยพวกเขา
โอ้ยโอ้เป็นมุมอย่างนี้ด้วย
ต้อนรับเอาดอกไม้ให้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
คนละเรื่องเลย
โดนยิงสนั่นหวั่นไหวเลยใช่ไหมแตกกระโจงกระเจิงล่าสุดคุณดูเลยรถถังไอ้20
เออ
คันแตกเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
เห็นไหมไม่เป็นขบวนเลยเพราะฉะนั้น เขาบอกปูตินคาดไม่ถึงเว้ย
อืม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 
เพราะฉะนั้น 15 วันไม่มีวี่แววว่าจะชนะ
ค่ะ
อาจจะแพ้เอาอ่ะใช่ไหมฮะเพราะว่า
เออ อืม
อาวุธไม่รู้มาจากไหนทันสมัยทั้งนั้นเลยใช่ไหมรถถังเสร็จมันมีหมดทั้งอาวุธทันสมัยที่ได้รับมาจาก
อืม
อเมริกาเยอะแล้วก็อาวุธปืนบ้านะระเบิดขวดอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
น่ากลัวไหม
มีมาหมดทุกรูปแบบ
น่ากลัวนะระเบิดขวดขวดเดียวเนี่ยพูดง่ายคือ
อืม
ทำลายรถถังได้นะฮะหยุดรถถังได้นะครับเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
ก็พูดง่ายแต่ว่าเขาใจสู้
เออ
คนที่เขาอพยพออกไปเนี่ย2 ล้านคนกว่า2 ล้านกว่าคนก็ดีเขาบอกผู้ชายกลับมา140,000ที่ไปโปแลนด์ไปฮังการีไปโรมาเนียกลับมา140,000กลับมาทำไม
ค่ะ อืมอืมอืม อืม
ก็บอกกลับมาขอ
สู้ต่อ
จับ ขอปืนจะสู้กับรัสเซียคุณคิดดูจนกระทั่งกลาโหมของทางยูเครนบอกว่าไม่มีปืนพอคุณเอาอีกตั้ง140,000ใช่ไหม ปืนไม่พอกระสุนไม่พอ
ไม่มีไม่พอแล้ว โอ้จะสู้ด้วยใจก็ไม่ได้นะตุอนนี้อะ
ก็คล้ายๆว่าค ณดูสิฮะเขามีทหารอยู่ 200,000 ตอนนี้นะยูเครน
เออ ค่ะ อืม
รัสเซียก็ส่งเข้ามา200,000นะฮะแต่นี่เขาจะได้ไหมอาสาอีกตั้ง 140,000รัสเซียต้องคิดละตายแล้วเว้ย
อืม อืม ค่ะ เออ
แล้วมันต่อไปมันไม่ใช่140,000
ค่ะ
อ่ะคนอีก40 ล้านที่อยู่ในประเทศเกิดลุกฮือขึ้นมาทั้งประเทศจากอาวุธสู้
อืม ค่ะ อืม
รัสเซียเคยเห็นมาแล้วอเมริกาเคยเห็นมาแล้วนะ
ค่ะ
สู้กับใครไม่สู้สู้กับประชาชนนะฮะที่เขาพูดง่ายๆคือเขาสู้เพื่อลูกหลานเขาสู้เพื่อลูกเมียสู้เพื่อแผ่นดินของเขาเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีทางชนะนะฮะ
เออ
รัสเซียก็แพ้ตาลิบันมาแล้ว
สู้แบบ ค่ะ
ขับรถถังไปเนี่ยตาลิบันเข้ามารุมเหมือนมดอ่ะ
อืม
แล้วคุณจะทำไงได้
อืม
เสร็จเลยใช่ไหมอเมริกาเห็นไหมรบในเวียดนาม
อืม
เหนือกว่าเวียดนามขนาดไหนรบมาเป็น10 ปีในที่สุดสู้ไม่ได้ รบไปรบมาตอนนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ใช่ไหมในที่สุดแล้วอิสราเอลต้องยอมถอยทุกครั้งเลย
ค่ะ
เพราะว่าไปฆ่าเด็ก
อ๋อนี่เหมือน
ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นกรณีที่โรงพยาบาลนะที่มาริปูเนี่ย
ที่เขาโจมตี โรงพยาบาลค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไปก็โรงพยาบาลแม่และเด็กอ่ะคนเขาจะไปเกิดลูกเรียกคนเรียกโรงพยาบาลประดุงครรภ์เนี่ย
อืม อา
แล้วคุณไปถล่มโรงพยาบาลได้ไงโดยหลักสากลอยู่แล้วโรงพยาบาลกาชาดกากบาทเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้ไม่ยุ่ง
ใช่ไหมคุณจะไปฆ่าเขาไม่ได้คุณจะไปถล่มเขาไม่ได้เลยเป็นหลักสากลสงครามหนึ่งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเขาก็ไม่ทำกัน
อืม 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 ค่ะ
แล้วเขาถือนี่เป็นอาชญากรรมสงคราม
ไม่ใช่แค่การทำสงครามอย่างเดียว
เอาจับขึ้นศาลโลกเลยนะฮะแล้วก็เขาจับมาแล้วไม่รู้กี่คนนะเพียงแต่ว่า
อืม
เขายัง แค่เพื่อยังไม่ได้ตัดสินว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นที่
ค่ะ
โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามแต่แนวโน้มก็บอกว่ามันดูเข้าลักษณะ
อ้าว
อาชญากรรมสงครามแต่ไม่ได้มติชาวโลกด้วย
ค่ะ
เขาจะออกมาแบบนี้รับไม่ได้คุณไปฆ่าเด็กฆ่า
ประณาม อืม
ผู้หญิงหรือว่าฆ่าประชาชนคนไม่รู้อิโหนอิเหน่ฆ่าทหารรับได้เพราะเป็นสงคราม
ค่ะ อืม เพราะรู้ว่าคุณต้องสู้กัน
แต่ฆ่าประชาชนไม่ได้ฮะ
ประชาชนผู้บริสุทธิ์นี่คือไม่เกี่ยวแต่ในมุมรัสเซียตรงนี้เขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาล
นี่ไงต้องพิสูจน์นะ
มันเป็นอาคารร้างมันไม่ใช่
จ้าต้องพิสูจน์ไง ก็ต้องพิสูจน์ไงรัสเซียบอกว่าทหารเข้าไปยึดตึกนี้
เออ อืม
นะแล้วก็ยิงพวกเราเพราะฉะนั้นก็เลยต้องถล่ม
ค่ะ
เห็นไหมก็ต้องพิสูจน์ว่าจริงไม่จริงอ่ะ
อืม แน่นอนนะคะเราสองคนยังคงเกาะติดแล้วก็เดี๋ยวจะมาย่อยข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกค่ะ